พี่หมา โอ้เห่าอะไรกัน สวัสดีค่ะกะลูกสวัสดีค่ะ พี่หมาเห่าเธอ วันนี้เรามาที่ งานโคมยี่เป็ง งานยี่เป็งของอบจ.เชียงใหม่เรานะครับ หน่วยรีนมาตอนกลางวันนะครับ ก็พี่ๆกำลังเตรียมงานจัดงานประกวด กระทงประดิษฐ์ประเภทนักเรียนนะ อายุ 12 ปี 18 ปี ด้านข้างนี้ก็จะเป็นนิทรรศการเครื่องเงิน เครื่องจักสานนะครับ เดี๋ยวสายๆคงมี การจัดงานกันนะครับ เดี๋ยวหนูไอรีนจะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะไปเที่ยวด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตุ๊จ๋าอย่างลูกตุ๊จ๋าอย่าง ผมตุ๊เจี๊ยโอ้โหสวย slow motion เชียว เดี๋ยวเราไปดูงานกันนะ เรากักหน้ากล้องก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหอโดดหอนะครับ ใครมางานก็สามารถขึ้นไปข้างบนกระโดดหอได้นะครับ แล้วเราก็จะมาด้าน ถัดมานะครับ ด้านถัดมาก็จะเป็นสวน ดอกไม้ เอากิ่งไม้แล้ว เป็นสีแดงก็สวยดีนะคะทุกคน ตอนกลางคืนน่าจะสวยกันนี้นะเพราะมีแสงไฟ อันนี้บ่งบอกถึง ความกว้างใหญ่ของจักรวาลอันเวิ้งว้าง ต่อมานะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีที่แคร่มีซุ้มให้นั่งรับประทานอาหารกันได้นะคะ เราก็จะมาถึงบริเวณเวทีประกวดนางนพมาศนะครับลูกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยังไม่มีแขกมานะคะโอ้จ้าหนูเอลินอยู่หลังกล้องแล้วตุ๊จ้านะครับ เรามาตรงนี้นะเวทีประกวด พอผ่านเวทีประกวดมาเนี่ย เราก็จะมาเจอโคมยักษ์นะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมด้านข้าง อันนี้ก็เป็นโคมไฟตอนกลางคืนนะเขาจะเปิดไฟสวยมากเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสถาปัตยกรรม ร่วมสมัยนะคะ อันนี้ KCR อะไรนะ KSR นะครับ รถในฝันของใครหลายๆคน อันนี้ต้นไม้เขา มันตายแล้วนะครับ เราก็จะเดินวนมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรามาได้ประมาณ 40% ของงานแล้วนะครับ เราก็จะวนพาเพื่อนๆดูบริเวณงานนะครับ ตอนกลางคืนน่าจะสวยเพราะเขาจะเปิดไฟนะครับ พี่หมีแพนด้า พี่หมี นี่ก็เป็นแผนผังการจัดงานนะลีนชี้อะไรก็ไม่รู้แน่ ตะกี้เรามาสำรวจรอบหนึ่งแล้วนะครับ เราตามเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราดูหน้าหนูเอลีนหน่อยหนึ่งนะ โอเค อันนี้เราก็จะผ่านอนุสาวรีย์ของพระพิฆเนศนะครับแล้วจะมีพี่ช้างอยู่ไหนลูกพี่ช้างอยู่ไหนครับ พี่ช้างเยอะแยะเลย พี่ช้างหลายตัวด้วยนะ ใช่ เดี๋ยวด้านหลังนะสวย เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นน้ำจะเป็นสระน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆชมบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะ คงเบื่อหน้าหนูเอลีนแล้วนะ กี่โมงละ8 โมงละ 8:03นะครับ เรายังมีเวลา เดี๋ยวเราก็จะขี่ล้อกลับบ้านเราก็ไปถึงบ้านน่าจะ ก่อน 8:30นะ ถ้าเราไม่ทะเลถลายที่ไหนนะลูกเนาะ ใช่ เราดูบรรยากาศด้านหน้ากันต่อนะครับทุกคน ตรงบริเวณนี้ก็ตอนเย็นก็จะเป็นซุ้มขายกับข้าวเราก็นั่งรับประทานกันได้ อันนี้น้ำบ่อทิพย์จำลองนะครับ ใช่ ตรงนี้จะ นั่งทานข้าวกันได้นะ ไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่า หรือว่าให้เรายืนกินนะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เอง ไม่ใช่ขยะนะ เราข้ามขยะไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดกันอยู่ นี่ถ้าเพื่อนๆมาด้าน ตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นด้านข้างมีน้ำสวยด้วยนะ ตรงนู้นก็จะเป็น กินเลครีสอร์ทนะครับ ห้ามตกปลาบริเวณนี้นะ ให้ไปตกบริเวณนู้นนะ หรือตรงนู้นใช่ไหม ตรงฝั่งนู้นนะ ตรงนี้เขาแบบ คือนักตกปลาอาจจะแบบไปปิ้งย่างปลาแล้วก็ไม่เก็บก้างปลานะครับ อาจจะมีกระป๋อง น้ำเครื่องดื่มอะไรแบบเรี่ยราดแล้วเขาเลยห้ามตกปลา เขาไม่ได้ว่าหวงปลานะครับ แต่ว่า มันจะสกปรกเขานะครับ ก็จะมีที่ล้างมือให้ด้วยนะ อันนี้ก็ราหูนะครับ ราหู ไป เราจะวนกลับกันแล้วนะ โอเค นี่ก็พี่ช้าง บ๊ายบายพี่ช้างก่อนเอลิน บ๊ายบาย <laughs> ครับ ไป พี่หมี เราจะกลับกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราก็กลับหน้ากล้องนะเรากลับแบบกดไม่เป็นนะฮะ เราเลยกลับกันแล้วนะคะทุกคนเพื่อนๆจะมีเวลาอีก2วันนะวันนี้วันที่18แล้วนะครับเขาเริ่ม17 18 19นะครับ เขาเริ่มกัน3วัน วันนี้ก็จะวันที่2แล้วนะครับแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ก็ สวยอยู่นะครับเคยผ่านมาตอนหัวค่ำแต่ไม่ค่อยได้แวะ เพราะว่าเราเป็นห่วงเอลีนเพราะเอลีนไม่ใส่หน้ากากนะครับไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย พี่หมาเห่าอีกแล้วมาขี่ล้อมาพี่หมาจะแบบ เห่าตลอดเวลาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ผ่านโคมไฟอีกนิดหน่อยนะครับอะไรครับ พอเราผ่านโคมไฟอีกนิดหน่อยแล้วเราก็จะ กลับกัน นะคะทุกคนหนูลินสวัสดีเพื่อนๆตอนนี้เลยได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแทนพ่อหน่อยลูก หนูลินสวัสดีค่ะแทนพ่อหน่อยลูก สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะคะทุกคน เราไปผ่านตรงนู้นก่อนไหมเราผ่านตรงนู้นเราค่อยกลับนะอันนี้เขาเริ่มงานกันแล้วนะครับ เราไปผ่านตรงนู้นนะ ว้าวบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
จ้าจ้า
บ๊ายบายสวัสดีจ้าด้วยสวัสดีจ้าด้วย
จ้า
จ้า เราผ่านตรงนี้ไม่ได้นะเราเขาปิดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปผ่านตรงนู้นดีกว่านะ โอเค นี่คือของแถมให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้คือของแถมให้เพื่อนๆ เขาก็จะไปกันแล้วนะ เราเข้าด้านข้างนะเลยผมมีบัตรด้วยเราไปดีกว่าเราก็ออกไปด้านข้างแล้วหลังเราจะกลับแล้วนะครับ เราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคนเรามาที่เดิมที่จุดเริ่มต้นเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ บ๊ายบาย แหมมีเสียงพี่หมาเห่าตลอดทางเลยอ่ะ